แล้วเอ็ม โอ้ย โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้งูเลยวะ
เหมือนงูรักกระดิ่งคาเลย
เป็นไงวะ
มันจะเป็นตัวแบบตัวลายๆเป็นป้องๆอ่ะไม่ใช่งูเห่าถ้างูเห่าจะสีดำอันนี้มันเป็นสีแบบ
ใช่เหรอ
ขาวๆหรือดำๆสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วมันหายไปแล้วมันก็แบบมันมีเสียงแบบ อย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้มันมีเสียงผู้หญิงร้อง
งูเจ้าที่เหรอวะ
ทุกคนทุกทีมงานทุกคนกลัวงูหมดให้จับไม่มีทาง
โอ้โหอย่าไปยุ่งกูบอกเลยไม่เอา
ไม่ทางเลยไม่
มีพิษหรือไม่มีพิษกูก็กลัว
ผมไม่ยุ่งเลย
ไม่มีพิษเนี่ยถ้ามันกัดขึ้นมานะ
ผมก็เอาเรื่องอ่ะ
เน่านะ เน่านะแผลเน่านะแผลติดเชื้อนะถ้าไม่มีพิษอ่ะเห็นงูเหลือมไหมเวลามันกัดอ่ะ ถ้าไม่รักษาเน่าเลยนะ
เน่า
อ่ะเดี๋ยวเราไปตามต่อเพจเลยนะ
ยิน
มา
อ่ะเดี๋ยวไปสอบเพจยินครับ
ทุกคน
ตัดถือแล้วก็ไม่มีเน็ตนะเครื่องนั้นน่ะ
โอเค
อ่ะกระบอลมาผมปะไอ้ผมเอ้ยเดี๋ยวผมไปไอ้
ไม่รู้
เดี๋ยวไปไก่กอนก็ได้
ได้แล้ว
ไปได้หมดอ่ะให้ผมไปกับพี่เวลา
ไหวปะล่ะ
ไหว
อ่ะไหวไปผมป่ะ เมื่อกี้เจออะไรบ้าง
คือมันเป็นแบบ ตอนแรกอ่ะเข้าไปส่องดูรอบเลยมันไม่มี
เออ
แล้วก็นั่นอ่ะแล้วพอได้ยินเสียงอ่ะก็ออกมาดูข้างนอกพอกลับเข้าไปที งูอยู่ข้างบน
โอ้โห เพื่อนๆนะครับผมนะเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับผม
แล้วผมลองเอานิ้วเขี่ยแล้วด้วยดิ
เป็นไง
แหวงเลยอ่ะ เกือบโดนอ่ะ
มันมีพิษด้วยเหรอบอล
ไม่รู้ผมก็เอานิ้วเขี่ย
งูเกาใช่ งูอยู่บนหัวตะบอลนะวะ
เนี่ยอยู่บนหัวผมเนี่ย
ทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกเพจทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็เจอจากเพลงเจอกันอีกแล้วกับเพจยินไซตอนนะครับผม ปกติทุกทีเมื่อกี้จะไลฟ์ สามทุ่มครึ่งแต่เต้ยติดปัญหานิดหน่อยนะครับก็เลยให้ผมขึ้นก่อน ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนใครที่มาจาก Friday 13นะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับใครยังไม่กดติดตามเพจฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเป็นช่อง YouTube รายการหลอนนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับนะกดไลค์กดแชร์กด follow ช่อง YouTube รายการหลอนนิดนึงนะครับผมลงคลิปทุกวันนะครับนะใครที่แบบอยากอุ้ย
อุ้ย
อย่าทัก
ทำหาเหี้ย
ใครที่ชอบดูแบบใครที่ชอบเล่น YouTube นะครับผมนะสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube รายการหลอนได้เลยนะครับผมลิงก์ที่ปักหมุดนั้นเป็นช่อง YouTube รายการหลอนนะครับผมจิ้มไปแล้วจะเจอช่องรายการหลอนเลยนะครับแล้วก็เพจยินไซตอนตอนนี้นะครับผม สามารถส่งดวงดาวได้นะครับนะเพื่อนๆท่านใดอยาก support ทีมงาน อยากจะสนับสนุนเพจนะครับค่าเดินทางนะครับผมสามารถส่งเป็นดาวได้ก็ได้นะครับผม ไป
ทุกคนนะผมช่วยกันสนับสนุนหน่อยนะครับผมฝากด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์หน่อยนะ
ใช่
ฝากแชร์กันไปเยอะๆหน่อย
ป่ะเพื่อไม่เสียเวลาอุ้ยขอบคุณ
ไปเลยดีกว่า
ดวงดาวด้วยนะครับทุกคนปาร์ตี้ดาวขึ้นแล้วนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับปาร์ตี้ดาวขึ้นแล้วนะผม
ขอบคุณ 1,000 ดวงครับปาร์ตี้ดาว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย
สามารถส่งดาวให้เราได้นะครับผม
นี่นะ ถ้าไลฟ์นี้นะดาวเกิน 3,000 ดวงนะเดี๋ยวผมจะจับงูให้ดู <laughs> เหี้ยขนลุกไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมเอาเขี่ยไปแล้ว
ขนลุก ถ้าดาวถึง 3,000 ดวงนะผมจะจับงูขึ้นมา
อย่าเล่นกับระบบนะครับ
<laughs> ขนลุกเลยฮะ
บอกเลย
เฮ้ยงู น
พี่นกเดี๋ยี่ว
อ๋อเชือก
พี่นกอยู่
ต่อครับมาทุกคนแชร์ไปนะครับเพจยินตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์ยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดดูอยู่อยากลงงานโปรโมทโฆษณาสามารถทักแชท inbox เพจหรือ add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผม
ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผม เพจนี้ยังไม่มี
ใช่บอลเขาบอกว่าโลไหน อันนี้โลไหน
โลตัส
ใช่ครับผมนะ แดจังวูนะครับผมโอ้ยโอเค เจองูเหรอวะตะบอล งูเจ้าที่เหรอวะ
ไม่มี
สวัสดีพี่พิสารพี่พิสารขอดาวให้น้องหน่อยพี่พิสารปาร์ตี้ดาวเริ่มแล้วขอดาวหน่อยเร็ว
อย่าเล่นกับระบบนะครับผมโดนมาแล้วนะ
อ้าวถ้าดาวเกิน 3,000 ดวงนะเดี๋ยวผมจับงูให้เลยจับเอาแบบนี้เลยอ่ะจึงตึงตึงเฮ้ยขนลุก
ดูเพ จขอสัก 3,000 ดวงครับใครอยากเห็นพี่หนุ่มจับงูขอ 3,000 ดวงมา
นี่ทุกคน ถ้าเพจยินตอนก่อนจบไลน์นะดวงดาวถึง 3,000 ดวงนะผมจะจับหางงูมาห้อยเนี่ยตรงเตงตรงเตงอะไร
เสียงก็มาก่อนเลย
อะไรฟ่อคืออะไร ขนลุกปาเจอท่านแชร์ไปเร็วๆทุกคนนะปาร์ตี้ดาวเริ่มแล้วนะครับผม
มีเสียงผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงเลี้ยงงูเหรอ
ไหนแล้ว
หรือว่าเสียงงูมันเลื้อย
ไม่รู้
ดีครับสวัสดีครับผม โอ้ยเมื่อกี้งูอะไรไม่รู้เว้ย เจออยู่วะ ยังอยู่วะตะบอลงูอ่ะ ทุกท่านนะแปดท่านปาร์ตี้ดาวเริ่มอยู่นะเหลืออีก2 นาทีแล้วคน ปาร์ตี้ดาวอีก2 นาทีนะครับผมนะ ใครอยากส่งดาวส่งได้เลยนะครับโอ้ยอยู่วะ
ไม่อยู่
เอาดีๆแป๊บนึงกูดูนี่ก่อน
ไม่อยู่
เดี๋ยวกูซูมด้วยกูไม่อยากเข้าใกล้ตะบอล
นี่พี่ลองส่องตาดีเขาบอกว่างูอยู่ใต้นี้ดูนะครับมันจะเข้ายังไง
เฮ้ย ใช่เหรอ จะเข้ายังไงมันไม่มีรู
ดู มันไม่มีรูนะครับ
โอเค
นี่ดู มันไม่มีแน่นอน
เฮ้ย นั่นนะ
นี่
มันเลื้อยลงข้างล่างเหรอวะ
ไม่มีพี่ เมื่อกี้ผมจะไปดูกันทั่วห้องเลย
รู้แต่ตอนผมเห็นจ่าเลยตะบอล
ไอ้ดูดิในนี้ก็ไม่มี
เอาดีๆเปิดไปเลยโฉกมานะ
ไม่มี
พวกมันตาฝาดเหรอวะไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยพวงมาลัยหรือเปล่า
ว้า
แป๊บนึง
พวงอะไรบ้าเลย
ตะบอลดูรอบๆด้วยไม่ใช่มันเลื้อยอยู่รอบๆบนฝ้าบนเพดานบนต้นไม้
ไม่มี
เฮ้ยขนลุก
ตอนนี้ยังไม่มีนะ
ดูดีๆนะตะบอล
อยู่ในนี้โผล่ อยู่ในนี้ป่ะวะ
เขย่าเขย่าอีกแล้วเขย่าดิดูน้ำเต้าอ่ะเผื่อมันอยู่ เฮ้ยโอ้โหตะบอลดูเขย่าก่อน ในผ้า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  มีไหม
ไม่มี
เฮ้ยอะไรงู
เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เหรอ งูเหรอ
ไม่รู้
1,000 ท่านแชร์ไป
เสียงอยู่ตรงหน้าต่าง
1,000 ท่านนะครับผมตอนนี้นะปาร์ตี้ดวงดาวจะจบแล้วนะเหลือนาทีกว่านะครับขอดาวหน่อยทุกคนขอดาวหน่อย
เอาไม่มี ดูนะตรงนี้ก็ไม่มีนะ
ดีๆไม่ใช่มันหลบอยู่ไหนตะบน งูเจ้าที่ปะครับเฮ้ยแต่มีคนบอกว่าถ้าเป็นงูเจ้าที่อ่ะเขาต้องมีโฉนดที่ดิน
จ้ะ
เพจแรกอะไรนายปอนเพจแรกไฟเดย์13เฮ้ย เอาแล้วนะบอล
พยายามจะระวังนะพี่นกดูรอบห้อง
มีปะ
ตรงนี้ไม่มีนะ
เอาดีๆเอาให้ชัวร์ มันจะมันเหลือแล้วหลบต้องเคลียร์งูก่อนดิ เคลียร์ก่อน อะไร
ใครเดินวะ ข้างนอก
ใครเดิน
เสียงมาจากข้างนอก
มีใคร
ไม่มีนะ
งูหรือเปล่าตะบอล ที่มีปะ เนี่ยผมว่ามันมากินนกหรือเปล่า น่ะซากนกตายอ่ะ
อะไร อะไรวะ
เฮ้ยนี่ไงที่งูกินนี่ไง
เฮ้ยมันมากินในนี่หรอดูดิ
ขออนุญาตนะครับนี่ไงใช่ป่ะงูมากินเนี่ยนี่คือตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมากินในตัวไอ้นี่ปะวะ
หนูเหรอ เฮ้ยนี่งูมากิน ซากแล้วตะบอลไม้เขียดดิ
น่าจะเป็นซากนกอ่ะ
นี่ไงนี่หนูมากินแน่เลยงูมากินแน่เลย
งูเอ้ยซากนก เอ้ยงูมากินเหรอ
เออ
เนี่ย
เฮ้ย
เหี้ย
ตะบอลดู
ดูดิ
แม่มันอยู่ไหนวะ
นี่ไง
มีแม่แน่เลยเฮ้ยเป็นหนึ่งดูพื้นดูไปดานก่อนโล่งเหรอ
เดี๋ยวพี่ดูข้างบนเดี๋ยวผมดูข้างล่างดู
แม่ผมว่างูมันมากินซากนก
เนี่ย และจากข้างหลัง
เอาแล้วตะบอลดูมีแล้ว ขอโทษครับขอโทษครับกำลังกินข้าวอยู่ ส่งดาวมาส่งดาวมาเร็วมีไหมตะบอล
ไม่มี
เนี่ยมันกำลังมากินซากนกเนี่ยเลยจังหวะมาแบบมันกำลังเลื้อยแบบ
อ่ะใครกินข้าวอยู่ขอโทษนะขออภัยไว้ด้วยนะครับ
กำลัง มันกำลังเลื้อยแบบมาเขาเรียกว่าไงกำลังกินอุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
พี่นก
เสียงอะไรอ่ะตะบอล
เสียงเหมือนกระบวนกระดิ่งข้อเท้า
เขาพูดมาไหนอ่ะ
กระบวนกระดิ่งมาจากไหนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าใครจุดธูปแต่เสียงกระดิ่งกระบวนข้อเท้านี่ มาจากไหนวะ
มาจากไหนครับบอล
อุ้ยนก
ฮะ
มึงมาดูอะไรนี่ อะไรอ่ะ
อะไร
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยงูเหรอเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นหนึ่ง
ยังมามองเสียงกระพวนเนี่ย
ตะบอลไฟอะไรตะบอลขอซูมหน่อยขอซูมหน่อย เฮ้ยตะบอลมันหายแล้วคืออะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ลูกตางูเหรอ
มาเหมือนลูกเขาเลย
เฮ้ย
นะ
อนาคอนด้าวะตาบอล
ไม่ใช่หรอก
ไปดูดิไปดูดิ
มาเพราะเสียงรบกวน
1,000 ท่านแชร์ไปเร็ว หุย
นี่ไง ในห้อง
ใช่หรือเปล่า
เสียงอยู่ในห้อง
ไม่มีบอลกูไม่อยากเข้าเดี๋ยวเจองู
เสียงมันอยู่ในห้องนี้
พญานาคเหรอใช่เหรอ
บ้า
เขาบอกลูกตาพญานาคไม่ใช่กระสือ ชั้นใส่กระสือกระสือว่าชั้นสองเหรอไปดูชั้นสองป่ะ
มั่วเลอะเทอะไปแล้ว
ซ้ายไปดูชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ใครอ่ะ
ไม่รู้ ชั้นสองดูชั้นสองดิชั้นสอง ไปชั้นสอง โอเค
ไปดิ
โอเค
กูเห็นทำไมเสียงดังนะ
ทุกคนลูกไฟพญานาคเหรอวะบั้งไฟพญานาคอ่ะ ใช่หรือเปล่าทุกคน สวัสดีครับแชร์ไปก่อนนะครับผม สามารถส่งดวงดาวได้นะ
อยู่ในห้องนี้ก่อนเลย ไม่มีแน่นอน
ไปดูใช่ไหม มีป่ะสบอนเอาดีๆเอาดีๆนะสบอน
ไม่มี
เอาดีๆไม่มีนะ
ไม่มี อุ้ยสัตว์ ชุดที่อะไรเนี่ยดูดีๆแล้วกันดูแล้ว
ใช่เหรอ
ใครบ้าง ก็ไม่รู้ว่าอาจจะ
พญานาคหรือเปล่าวะ
เป็นเจ้าที่เจ้าทางเลย
ไปเถอะตัวพญานาคแน่เลยวะเชื่อกู พญานาคก็สวรรค์อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
เสียงอยู่ใกล้เราเนี่ย
เสียงท้ายห้องเหรอ
ใครครับถ้าเป็นเจ้าที่เจ้าทางสัมภเวสีนะออกมาปรากฏหน้าปรากฏตา
ใครคะ ตะบอลมึงก็ทายเมื่อกี้เจองูอีกหรอก
ให้เจอให้สัมผัสด้วยนะ
เมื่อกี้มันก็เจองูตะบอล
ผมก็อยากจะรู้ว่างูมันแต่เราดูหลายรอบแล้วมันก็ไม่อุ้ย
อุ้ย
พี่นก
งูที่ ไม่ผมว่าเขาอะกำลังจะกินอาหารแล้วจังหวะเราไปกวนหรือเปล่าอุ้ย ข้างใน
ห้องไหนวะเนี่ย
พี่นพยืนอยู่ไหนล่ะพี่นพยืนอยู่ไหน
พี่นกอยู่เอาพี่นกยืนอะไร
ผมถือกล้องอยู่ใครยืนอยู่ไหนอีกอะ
อุ้ย
อะไร
พี่นก
อะไร
มึงหันหลังไปสิ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยใครอะซูมซูมซูมเฮ้ยซูมอยู่เฮ้ยเฮ้ย ไอเอ็มกู
มันอยู่นี่พี่นกถือกล้องอยู่
เมื่อกี้แสงอะไร
เมื่อกี้มันแสงสีแดงแล้วมาพร้อมกับเสียงกระโปรง
กระสือเหรอ หรือว่าลูกตางู ลูกตางูเหรอ
อุ้ย
ตอนทบยืนสองคนระเบียงตอนไหนระเบียงไหนนะ ลูกตางูเหรอ ตอนทบสองคนอะไรวะผมอยู่นี่
พี่ลงเสียงมาจากตรงนี้
อุ้ย ใช่ป่ะตะบอลดิ
เสียงมันอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
ในห้องน้ำมีตะบอล
ไม่มี
ดูงูแล้วไม่ใช่แบบไม่ขดอยู่แล้วตะบอลเฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่ลงมือชัดพี่เหี้ยเดี๋ยวมึงก็ออกมา
อ๋อตกใจ ไม่งูกับตุ๊กแกมันน่ากลัว
เดี๋ยวมึงพูดถึงตุ๊กแกกูนะ
มันเป็นไฟแดงเหรอผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าทุกคน ลูกตาไฟพญานาคเหรอ
ไม่
พญางูเหรอ
อันนั้นน่ะเข้าใจแล้วแม่งมาแต่เสียงกระพวนนี่ดิ
เออ
เสียงกระพวนคืออะไรวะ
พอเสียงกระพวนมาทีไรมันมีปัญหาตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยสังเกตหลายรอบแล้วมึง ไอ้ไฟแดงๆเนี่ยมันจะมาพร้อมเสียงกระพวนด้วย
ใช่เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
ตอนนี้เราก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันว่าคือไฟอะไร ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือไฟอะไรที่เราเห็นแต่เราเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มันบอกผมไม่เห็นไฟนะ ตะบอลเห็นเหรอ
ผมเห็น
ทำไมไม่บอกอ่ะ
เอาพี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นผมจะรู้ไหมอ่ะ ตรงไหนเราตรงไหน
เนี่ยฝั่งนี้นะ เฮ้ย
อะไร
ใครอ่ะ
ใครอะไรอ่ะ
มันเหมือนหลุดไปเนี่ยเงาดำๆอยู่ตรงนั้นเห็นว่า
ไม่มีใครตะบอลมั่วแล้วตะบอลต้องตาฝาด
นี่ไง
ตะบอลตาฝาด
ไอ้ที่ผมเห็นอยู่ในห้องอะ
ใครอ่ะตะบอลตาฝาด สองแชร์แล้วขอบคุณมาก
ก็
รอดเลย
มองยังไงวะ
ให้ใครรอดขอบคุณดวงดาว
คน
เดี๋ยวผมรอดเด๋ยวผมรอดให้ก็ได้ปะ
ละฝั่งเหรอี
อ่ะครับ
เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นนะ
คนละฝั่งปะ
แล้วพี่รอดฝั่งนี้ผมไปรอดฝั่งนู้น
ทุกคนนะครับผมจะรอดใต้วางขาทุกคนนะ โอ้ยเป็นเรื่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะบอลท่องนะโมตัสสะด้วย โอเคนะ นะบังเปิดโมบังเปิดทำบังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ถ้าข้าพเจ้าและทีมงานมีโอกาสได้พบเห็นได้เจอ ก็ปรากฏร่างปรากฏกายหรือปรากฏ นู่นนี่นั่นให้ลูกเราลูกเพจได้เจอด้วยเถิดสาธุปาตะบอลผมก้มแล้ว เอ้ามันเป็นกันทุกคน เห็นอะไรไหมนะบอล มันมีไฟแดงๆอยู่ตรงตะบอลน่ะไฟฉายเหรอ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมอยู่ตะบอลผมซูมอยู่ไฟฉายเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะบอลไปดูดิไปดู ที่ตะบอล ไฟฉายเหรอตะบอล ไฟฉายตะบอลหรือเปล่า
ผมไม่ได้เปิด ผมใส่กระเป๋าไว้
ไฟฉายแบตหมดหรือเปล่าไฟแดงๆเมื่อกี้
นี่
ชั้นหนึ่งเหรอ
ไม่เมื่อกี้ผมกลัวไฟเนี่ยส่องเข้าพี่ผมก็เลยปิดไฟฉายไว้
ก็เมื่อกี้เปิดมามันเห็น
ห้องนั้นเหรอ
ห้องนี้เหรอ
เฮ้ยมันลอยเดี๋ยวกลับไปดูห้องที่มีนี่มีสารอยู่
ตะบอลมึงไปศาลก็เจองูอีกหรอก เฮ้ยเดี๋ยวก็เจองูตะบอล
ไม่มี
ระวัง
ออกไปจุดเปิดที่ว่า
เข้าไปดูอีกทีให้แน่ใจให้แน่ใจ
ไม่มี
เข้าไปดูให้แน่ใจ
ไม่มี
เอาดีๆงูใช่งูมีงูไหมไม่มีนะเดี๋ยวเผื่อเพจ ใครเดินตามกู
ใครเดินตาม
ใครเดินตามอ่ะ
ไม่แต่ตอนแรกที่ผมเดินออกมาจากห้องผมก็เห็นเงาดำมันเดินเข้าห้องไปเหมือนกันเว้ย ไม่มีนะ
ไม่มี ตกใจเลย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีนะบอลโอ้ยเหวอจริงเมื่อกี้
ไปเถอะพี่ไม่มี
ไป
มันคงไม่อยู่แถวนี้นะ
ไม่มีใครแล้ว
ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยนะบอลปลอดภัย โอ้ยเหวอจริง เมื่อกี้
รอเพจต่อไปแล้วกัน
เดินตะบอลสำรวจอีกทีก็ได้ทำไมเอาดีๆนะ
เดี๋ยว ขอดูอีกทีแล้วกันพี่น้อง พี่อย่าเพิ่งวิ่งหนีผมนะเว้ย ไม่น่ามีแล้วแหละ เดี๋ยวดูรอบๆก่อน ไม่มี ไม่มีนะ
ใครไม่รู้ตะบอลใครไม่รู้ ผม
อะไรของมึง
กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
พี่น้องไปจับขาเก็บ
อุ้ย กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
พี่น้องไปจับมึงวิ่งไม่ลง
ตะบอล
อะไรพูด
กูเห็นแล้วตะบอล
ก่อน
นี่ผมให้ฟัง
เอาเล่าดิ
เห็นไหม
คือเหี้ยอะไร
เห็นไหม
ผมกำลังดูอยู่ว่ามีงูไหม
เห็นไหม มันไม่มีงู
แล้ว
แต่
มึงถือกล้องอยู่มึงวิ่งหนีอะไร
ผมไม่เห็นตัวผมยืนอยู่ตรงระเบียง
บ้ามึงถือกล้องอยู่
กูถือกล้องอยู่
พี่มีถือกล้องอยู่
ใครยืนอยู่วะ
ใครล่ะ
ไม่ตาฝาดนะ บางคนบอกว่าตอนนบมองผีไม่เห็น
ไม่
แต่เมื่อกี้เห็นจะจักคากล้องเลย
ผมไม่ได้สังเกตเพราะว่าผมมัวแต่ดูมองหานี่ไม่เลยพี่ถือกล้องอยู่
ก็ถือกล้องอยู่แล้วใครยืน ก็ดูงูอยู่ใช่ไหมแล้วจังหวะเห็นแบบผมแม่งยืนแบบไอ้ตาถลนเว้ยยืน
ว้า
เหมือนยืนชี้มือมานะผมก็เลยวิ่งไปหาตาบอล
เอาแล้วไง
ฮะ
งานเข้า
ไม่มีเน็ตว่ะบอลมีขึ้นมีเน็ตว่ะ
ไม่ได้ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
เฮ้ยน่าจะได้อยู่มันขึ้นไวไฟแล้ว
เชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไม่รู้ผมไม่ได้สังเกตไงเพราะเมื่อกี้ผมมัวแต่ส่องดูอยู่ไง
ตอนผมเห็นตัวเองใช่เห็นตัวเองเหวอจริง 1,900 ท่านเห็นป่ะ ทุกคนเห็นป่ะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
เหวอจริงอ่ะทุกคนครับ 1,900 ท่านผมขอเวลาแป๊บนึงนะครับนะยังไม่จบเดี๋ยวไปตามต่อยเพจนะฝากคลิกลิงก์ที่ปักหมุดให้ผมทีนะครับผมนะเป็นช่องทาง YouTube รายการหลอนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก follow ช่อง YouTube รายการหลอนแล้วก็ปาร์ตี้ดาวเริ่มแล้วนะครับผมนะสามารถส่งดวงดาวได้นะครับผม โอ้ยลม สามารถส่งดวงดาวให้กับเพจยินได้นะครับนะ
ถึง 3,000 นะ
ไม่ถึง ฝากด้วยนะครับผมใครอยากส่งดวงดาวฝากส่งดวงดาวด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณยอดไลค์ยอดแชร์ด้วยนะครับนะ
ขอบคุณลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับผม
ใช่แล้วก็เพจ
ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมเพจนี้ยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะครับผมผู้ใหญ่ใจดี ท่านไหนสนใจลงงานนะครับผมทัก inbox เพจหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะผมลิงก์ไลน์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมเข้าไปดูได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ใช่ ทุกคนยังไม่จบไปตามต่อยเพจนะครับ ทุกคนนะย้ายไปตามต่อที่เพจผีตัวเล็ก V1 นะครับผมตอนนี้ขึ้นไลฟ์แล้วใครหาเพจไม่เจอสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะครับผม ไปใช่ตกใจจริงมีอยู่2คน เห็นจะจะเลยเมื่อกี้เห็นจะจะเลย ไปทุกคนนะแชร์ให้กดไลค์เข้าไปตามต่อที่เพจผีตัวเล็ก V1 นะครับผมแล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับนะเพจยินใส่ตอนตรงนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับผม ผู้ใหญ่ท่านใดนะครับใจดีนะอยากจะลงงานหรือทดลองงานสามารถ add ไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้ก่อนเลยนะครับผมนะ หรือทัก inbox เพจมาก็ได้หรือ add ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์เลยก็ได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมฝากด้วยนะฝากเพจยินไว้พิจารณาด้วยนะครับผม มาทุกคนย้ายไปตามต่อเพจผีตัวเล็ก V1 นะครับผมตอนนี้ขึ้นไลฟ์แล้ว มา จริงหวานผมงงจริงๆ ก็กำลังเก็บบรรยากาศดูงูอยู่ แล้วผมแม่งแบบในกล้องเห็นยืนแบบยืนตาถลนเลยเมื่อกี้ เหวอแดกเลยเมื่อกี้โอ้ย เหวอแดกจริงทุกคน ขนลุกยังไม่หายตั้งแต่งูแล้วโอ้โห ตั้งแต่งูเอาหนูมากินแล้ว ทุกคนย้ายไปตามต่อเพจผีตัวเล็ก V1 เลยนะครับ ตอนนี้เพจผีตัวเล็ก V1 ขึ้นไลฟ์แล้วนะใครหาเพจไม่เจอสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะครับผมนะสามารถแคปหน้าจอแล้วไปตามต่อที่นี่ได้เลยนะครับผมพิมพ์คำว่าผีตัวเล็ก V1 นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนะที่ ส่งดวงดาวให้นะครับนะใครที่ส่งดวงดาวมาก็ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆนะครับผม ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะจ๊ะ ไปย้ายไปตามต่อที่เพจผีตัวเล็ก V1 เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับนะย้ายไปตามต่อที่เพจผีตัวเล็ก V1 เลยนะครับ ไปยังเร็วๆย้ายไปเลยย้ายไปเลยไม่ต้องรอยุงเยอะยิ่งส่งนายิ่งเยอะยุงยิ่งกัดทุกคนเร็วๆย้ายไปเลยย้ายไปเลยไม่ต้องรอ ย้ายไปเลยมันดีเลยอยู่ไม่ต้องรอทุกคนยุงมันเยอะ ยุงมันเยอะทุกคนรีบย้ายไปเลยเร็วๆโอ้ยยุงไม่ไหวแล้วยุงกัด เร็วๆคนรีบย้ายไปเลย รีบย้ายไปเร็วๆย้ายไปตามต่อผีตัวเล็ก V1 เร็วๆเลย ไปเร็วๆรีบย้ายไปทุกคนเร็ว ยุงเยอะไม่ไหวแล้วเนี่ยยุงโอ้โหเร็วๆทุกคนย้ายไป โอเคเดี๋ยวผมขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะไม่ไหวแล้วทุกคนยุงเยอะ โอ้โห